คุณครูวิเชียร มะลิขาว เกิดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2497 เป็นบุตรของนายเกต มะลิขาว และนางชั้น มะลิขาว ชีวิตครอบครัวได้สมรสกับนางสาวิตรี มะลิขาว และมีบุตรด้วยกัน2คนคือ นายสิทธิ มะลิขาว และนายชัยรักษ์ มะลิขาว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้สอน และครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2/5 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านคลองเจริญราษฎร์ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 7 ที่โรงเรียนวัดมงคลนิมิตร อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนบางพลีราษฎร์บำรุง อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จากนั้นได้ศึกษาต่อจนจบปกศ.ต้น จากวิทยาลัยครูเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ และได้ศึกษาต่อด้วยตนเองจนจบ ได้รับวุฒิประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม จากนั้นได้ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาพัฒนาชุมชน และศึกษาต่อจนจบประกาศนียบัตรวิชาชีพครู หรือป.บัณฑิต ที่สถาบันราชภัฏรำไพพรรณี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 ณ โรงเรียนบ้านคลองน้ำแดง และเมื่อปีพุทธศักราช 2525 ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนบ้านแม่น้ำคู หลังจากนั้นไม่นาน ได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ ณ โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1 จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 33 ปี รวมอายุราชการทั้งสิ้น 35 ปี คุณครูเนื่องศรี ทรัพย์สิริรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2498 เป็นบุตรของนายเซียง เซี่ยงเจ้ว และนางกิมแช ทรัพย์สิริรัตน์ ชีวิตครอบครัว คุณครูได้สมรสและมีบุตรสาวหนึ่งคน คือ นางสาวกวีมาศ ทรัพย์สิริรัตน์ จบการศึกษาสาขาสัตวแพทย์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ด้านปฐมวัย โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาระยองเขต1 ปฏิบัติหน้าที่สอนในระดับชั้นอนุบาล1 ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดเนินกระปอก อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอง จบการศึกษาปกศ.ต้น จากวิทยาลัยครูสวนดุสิต กรุงเทพมหานคร จากนั้นได้สอบชุดครูมัธยม พม.ที่วิทยาลัยครูนครปฐม จังหวัดนครปฐม และได้ศึกษาต่อจนจบปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูรำไพพรรณี จังหวัดจันทบุรี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ณ โรงเรียนบ้านเขาหวาย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านเขาหวายเป็นเวลา 4 ปี ก่อนจะย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนนิคมสร้างตนเองจังหวัดระยอง1 เมื่อปีพุทธศักราช 2529 จนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 29 ปี รวมอายุราชการทั้งสิ้น 33 ปี
ฝากใจไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอ ฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป